Audio Interface ไมโครโฟน หูฟังให้ครบเลยนะครับผม
We pull too many false alarm. We're going down.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการ Pro Review อีกเช่นเคยนะผมวันนี้ผมมีเซตทำเพลงสำหรับผู้เริ่มต้นจนไปถึงระดับ Advanced เลยนะผมแบรนด์ Steinberg แล้วผมเป็นเซต UR22C Recording Pack นะครับผมตัวนี้มีไมโครโฟน มี Audio Interface มีหูฟังครบเลยนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันดูเลยครับจะมีประมาณนี้เลยครับผมก็อันนี้ก็จะเป็น Serial Number นะครับผมเป็นตัวนี้ก็จะแถม Cubase AI นะผมก็จะสามารถใช้ได้กับ PC กับ Mac เลย แล้วก็มีตัว WaveLab AI นะครับผมตัวนี้ก็เป็นโปรแกรม Mastering Cubase 6นะครับผมตัวนี้ก็จะสามารถใช้ได้ใน iPad อย่างเดียวนะครับผมแล้วก็ต่อไปก็จะเป็น Type C to Type A นะครับผมตัวนี้จะเป็น Type A 3.0 นะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นสาย XLR นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น holder ของตัว Mic Condenser นะครับผมก็จะมีเป็นหูฟังตัวนี้เลย ตัวนี้ จะเป็นรุ่น STH01 นะครับผมก็เป็นฟองน้ำเลยตัวนี้ ต่อไปก็เป็น Mic Condenser นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่น STM01 นะครับผมรับเสียงแบบ cardioid นะครับผมเป็น Audio Interface นะครับผม รุ่น UR22C นะครับผมตัวนี้ นี่มีด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับผมเป็น 2 in 2 out นะครับผมรุ่นนี้ก็จะมีเป็น 2 input เป็น combo jack นะครับผมตัวนี้ แล้วก็ out เป็นรู TRS นะครับผมเป็น balance นะครับ ปุ่มหลักๆก็จะมีเป็นตัวนี้เป็นปุ่ม gain นะครับ ปุ่ม gain เป็น Channel 1 อันนี้เป็น gain Channel 2 นะครับผม Channel 2 ก็จะสามารถกด High C ได้ครับผมเหมาะสำหรับพวก เครื่องดนตรีที่เป็น low impedance นะครับผมอย่างเช่นพวกกีตาร์พวกเบสนะครับผมอันนี้จะใช้ได้แค่ Channel 2 นะครับผมตัวนี้เป็นตัวปรับ balance ระหว่าง Input ของตัวนี้เป็นโปรแกรมนะครับผมเป็น DAW นะครับผม DAW นะครับอันนี้ถ้าเปิดสุดก็จะเป็นได้ยินเสียงเฉพาะโปรแกรมนะครับผมแล้วก็ถ้าเปิดมาตรงกลางก็จะได้ยินเสียงระหว่างตัวนี้แล้วก็เป็นโปรแกรมนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็น ปุ่ม Master หูฟังนะครับผมตัวนี้ก็เสียบหูฟังเป็นช่อง TRS นะครับผม ต่อไปก็เป็น Main Volume นะครับผมตัวนี้ก็หมุนได้เลย แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น Main Output นะครับผมเป็นช่อง TRS นะครับผมต่อไปก็เป็นช่อง MIDI เป็น MIDI in MIDI out นะครับผมใช้สำหรับต่อพวก คีย์บอร์ด MIDI เข้ามาประมาณนี้ครับผมแล้วก็ต่อไปก็เป็นเปิดปิด 48 โวลต์นะครับผมตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็น power source นะครับผมอันนี้เลือกได้ระหว่างจะใช้ไฟ 5 โวลต์ต่อเป็นปลั๊กธรรมดาหรือว่าจะใช้ ไฟจาก USB นะครับผม pre ไมค์จะเป็น D pre ของทาง Yamaha เลยนะครับผมตัวนี้ แล้วก็จะมี DSP Effect ด้วยนะครับผมตัวนี้ดีมากเลยจะอยู่ในโปรแกรมของเขาเลยครับผมก็จะมีเป็นจำลองกีตาร์นะผมก็จะมีเสียง clean เสียง crunch แล้วก็เป็นพวกเสียงแตกนี่ก็จะมีประมาณนี้ครับผมก็อุปกรณ์ข้างในก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเสียงจะเป็นยังไงไปทดสอบกันเลยครับผม ทดสอบทดสอบ นี่คือเสียงจากไมค์ผ่าน Audio Interface UR22C จากด้านหน้านะครับผม เสียงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทดสอบทดสอบ และนี่คือเสียงจากด้านข้างนะครับผม ทดสอบทดสอบ และนี่คือเสียงจากด้านหลังนะครับผม เดี๋ยวเรามาลอง test ระยะห่างนะครับ ระยะห่างประมาณนี้ก็จะได้เสียงประมาณนี้เลยนะครับผม ถอยออกมาเล็กน้อยก็จะเป็นเสียงประมาณนี้เลยนะครับผม ถอยออกมาอีกเล็กน้อยก็จะเสียงประมาณนี้เลยนะครับผม ทดสอบทดสอบ one two three four
It's not a silly little moment. It's not a storm before the calm. This is the deep and dying breath of this love that we've been working on. Can't seem to hold you like I want to, so I can feel you in my arms. Nobody's gonna come and save you. We put too many false alarms. We're going down, and you can see it too. We're going down, and you know that we're doomed, my dear. We're slow dancing in a burning room.
I was the one you always dreamed of. You were the one I tried to draw. How dare you say it's nothing to me? Baby, you're the only light I ever saw. I made the most of all the sadness. You be a bitch because you can. You're trying to hit me just to hurt me, so you leave me feeling dirty, 'cause you're never gonna understand. We going down, and you can see it too. We going down, and you know that we're doomed, my dear. We're slow dancing, oh, in a burning room. Go cry about it, why don't you? Go cry about it, why don't you? Go cry about it, why don't you? Mm-hmm. My dear, we're slow dancing in a burning room. Don't you think we ought to know by now? Don't you think we should have learned somehow? Don't you think we ought to know by now? Don't you think we should have learned somehow? Don't you think we ought to know by now? Don't you think we should have learned somehow? Don't you think we ought to know by now? Don't you think we should have learned?
เป็นยังไงกันบ้างผมสำหรับเซตทำเพลงตัวนี้บอกเลยว่าเสียงดีแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆไปเลยนะผมเหมาะสำหรับคนทำเพลงระดับเริ่มต้นจนไปถึงคนทำเพลงระดับ advance เลยก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสะดวกก็สามารถเข้ามาทดสอบได้ที่ร้าน Millionhead Pro-Audio นะครับผมร้านจะตั้งอยู่ที่รามคำแหง 24 แยก 30 นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่สะดวกเข้ามานะครับผมทางร้านเราก็มีช่องทางต่างๆรองรับนะผมก็สามารถสอบถามได้ตามช่องทางข้างล่างนี้เลยครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ